ขึ้นเหนวติดขึ้นตับจมูกมาแล้วเห็นไหมขอบิดมาทางนี้ใช่ไหมถูกต้องเราเอาหัวขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเลยอหาขึ้นมาทางนี้ถูกต้องจับไม่ได้ก่อนย้อนเลยนะมันหนีหมามาแล้วมันขันรูปขันไปเลยหนีสุนัขมามันก็เลยวิ่งเข้าไปในรถเลยเหรอครับไอ้เบื้องต้นเดียวออกได้ไหมติดอยู่นานนะครับเนี่ย อ้ยเป็นสองชั่วโมงเองติดอยู่ในห้องเครื่องนะครับอืมตู้มันขยับไม่ได้ครับเอ่อถอยได้นี่ถอยออกไม่ได้ออกไหมไปาาเล่าผมาเนี่ยหัวขึ้นรูนี่เฮยดังปเลยว่ามีออกทีวีด้วยมเนี่ยน่าจะลืมนะเราพันากันนะเอาเอาเทปว่ะไอ้หนึ่งเทไปไหนพันตาวิจาวทย

罗定人啊。